เนี่ยสวยถ้าลูกไม่ใหญ่แต่ร้อยลูกทรงมันจะสวยน้อยกว่าร้อยห้าแต่ว่าเนื้อดี ลองกดดูครับได้ปะ
พี่ปอลองจิ้ม
เอ้ยได้
เอาออกให้ เดี๋ยวตัดออกให้อันเนี้ย
ลูกนี้เกือบสองโลนะคะ จะร้อยเจ็ดสิบบาท ร้านจะอยู่ตรงข้ามสน.เทียนทะเล เนื้อดีมากเลยค่ะ เขาแกะให้ดูก่อนนะ ถ้าไม่ชอบเราก็เปลี่ยนลูกได้
เฉียบเลย โล
ได้ทุเรียนแล้วนี่ร้อยเจ็ดสิบบาท โอ้ยเจ็บนี่เปลือกบางเปลือกบางว้ายนี่นี่โอ้
อืม
ฟ้า นี่ โอ้ย
มาเลย
กรอบนอกนุ่มใน อร่อยมาก
ทุเรียนแก่
อร่อย นี่จ้า ไก่ฉีก นี่มันไม่ใช่อกไก่นะ